วิบากของกรรมเนี่ยผู้เจ้าแบ่งสามอย่างส่งผลในทันทีคือในทิฏฐธรรม ส่งผลในอุปปัชชะคือเวลาถัดมาและส่งผลในอละอปรปริยายะเวลาถัดมาอีก นั้นเราต้องการให้กรรมมันส่งผลเร็วเนี่ยช่วยดูด้วยว่าทำอะไรไม่ใช่ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปทำโน่นทำนี่แล้วบอกโอ้โหผมทำบุญต้องเยอะเลยทำไมบุญไม่ส่งผล ก็ไม่เป็นผู้ฉลาดในกรรมนี่ การจะฉลาดในกรรมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ทำมาให้แล้วเนี่ยหนังสือแก้กรรมเนี่ย เอาไปอ่านซะหน่อย กรรมอะไรที่ส่งผลในปัจจุบันทำสมาธิ นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องไปเปลืองเงินเปลืองทองไม่ต้องไปวิ่งไปหาอาจารย์ไหนให้ยุ่งยาก อยู่กับบ้านนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆไม่เปลืองเงินสักบาท ไม่เสียเวลา